วันนี้เรามี เรื่องของเศรษฐกิจไทยเนี่ยแหละครับเป็นการประเมินเศรษฐกิจไทยโดยการประเมินเทียบกับประวัติศาสตร์เศรษฐกิจของประเทศญี่ปุ่นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในช่วงนั้นเนี่ยญี่ปุ่นถูกเรียกว่าเป็นเศรษฐกิจในช่วงทศวรรษที่สูญหายนะครับเศรษฐกิจโตต่ำโตแย่ซบเซาถึงขั้นสุด ในวันนี้เนี่ยเรามีบทความจาก Today Biz View ที่เรียบเรียงมาจากบทความเศรษฐกิจไทยในทศวรรษที่สูญหายโดย เอส ซี บี อี ไอ ซี ของธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยครับตั้งคำถามนะครับว่าไทยกำลังเข้าสู่ยุคทศวรรษที่สูญหายหรือยังเศรษฐกิจโตต่ำจนผู้คนไม่เชื่อมั่นว่าจะฟื้นโดยทศวรรษที่สูญหายอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นคำที่ถูกใช้พูดเทียบถึงเศรษฐกิจญี่ปุ่นในช่วงยุค เก้าสิบ ในตอนนั้นเนี่ยเศรษฐกิจญี่ปุ่นโตต่ำต่อเนื่องยาวนานจากเคยสู่จุดพีคสูงสุดเป็นเศรษฐกิจอันดับต้นๆของโลก ก่อนจะค่อยๆถอยลงมา แม้ว่าจะไม่ได้ร่วงลงมาแบบตกต่ำเพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยก็ไม่ได้ล่มสลายแต่ก็ไม่ได้เติบโตสูงต่อเนื่องตัวเลข จี ดี พี และภาพรวมเศรษฐกิจโตต่ำยาวนานจนคนญี่ปุ่นเริ่มสูญเสียความมั่นใจว่าเศรษฐกิจจะกลับมาเติบโตได้เหมือนเดิมยิ่งทำให้คนญี่ปุ่นเน้นเก็บออมและใช้จ่ายน้อยลงส่งผลทำให้ภาพรวมระบบเศรษฐกิจไม่ร้อนแรง มีการประเมินจาก เอส ซี บี อี ไอ ซี ของธนาคารไทยพาณิชย์มองว่าสภาพของประเทศไทยตอนนี้มีอาการของเศรษฐกิจที่ชวนให้สงสัยนะครับ ว่ากำลังเข้าสู่การตามรอย ญี่ปุ่นในช่วงทศวรรษที่สูญหายหรือไม่ทีนี้เรามาลองเทียบดูระหว่างเศรษฐกิจไทย ในปัจจุบันเปรียบเทียบ กับเศรษฐกิจญี่ปุ่นในอดีตในช่วงทศวรรษที่สูญหายกันนะครับว่ามีความเหมือนมีความต่างกันหรือไม่ต้องไปเทียบย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษที่รุ่งเรืองของญี่ปุ่นที่เกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กันก่อนนะครับตอนนั้นเนี่ยเศรษฐกิจญี่ปุ่นขยายตัวชนิดก้าวกระโดดครับเป็นผลมาจากการที่รัฐบาลใช้นโยบายส่งเสริมการผลิตภาคอุตสาหกรรมและการส่งออกทั้งการนำเข้าและปรับใช้เทคโนโลยีขั้นสูงจากต่างประเทศ การลงทุนใน ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เติบโตต่อปีเลยนะครับขณะที่ productive ของเศรษฐกิจญี่ปุ่นเติบโตถึง เปอร์เซ็นต์ต่อปี ถัดมาในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เศรษฐกิจญี่ปุ่นยังคงเติบโตต่อไปครับแต่ว่าไม่ใช่การเติบโตเหมือนในยุคแรกที่เป็นผลมาจากการส่งเสริมภาคการผลิตอุตสาหกรรมและการส่งออกแต่ว่ายุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นการเติบโตจากการบริโภคเป็นหลัก เศรษฐกิจที่เติบโตเร็วและเงินเยนที่แข็งค่ามากขึ้นหลังจากญี่ปุ่นลงนามในข้อตกลงพลาซ่าแอคคอร์ดกับฝรั่งเศสเยอรมนีสหรัฐและสหราชอาณาจักรในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ส่งผลให้ราคาสินทรัพย์ภายในประเทศปรับตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจูงใจให้ภาคเอกชนก่อหนี้มาลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และทรัพย์สินญี่ปุ่นกระแสการลงทุนส่งผลให้ราคาอสังหาริมทรัพย์และทรัพย์สูงเป็นฟองสบู่จนกระทั่งในปี เก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ธนาคารกลางญี่ปุ่นแสดงความกังวลกับฟองสบู่ในตลาดสินทรัพย์ครับและปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายขึ้นในชนิดที่น่าตกใจจากเดิม สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงไตรมาสหนึ่งของปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พุ่งไปอยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สามของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เจตนาเนี่ยมีการมองว่าเป็นเจตนาดีแต่ว่าการปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายขึ้นเร็วเกินไป ทำให้ฟองสบู่ราคาสินทรัพย์แตกครับ พอราคาสินทรัพย์ตกลงอย่างรุนแรงสถานะทางการเงินของภาคเอกชนญี่ปุ่นก็ทรุดลงกระทบกระทบความต้องการซื้อสินค้าภายในประเทศ ยอดขายค่าแรงกระทบหมดเลยขณะที่อัตราเงินเฟ้อไม่รวมราคาอาหารสดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และพลังงานชะลอลงจาก สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ตัวเลขเศรษฐกิจเหล่านี้เป็นสัญญาณที่ทำให้นักเศรษฐศาสตร์มองว่านี่คือภาพสะท้อน ของเศรษฐกิจญี่ปุ่นที่ฝืดเคืองครับ ภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซาและสถานะทางการเงินทรุดโทรมลงทำให้คนญี่ปุ่นประสบปัญหาในการชำระหนี้จนกลายเป็นหนี้เสียเนื่องจากสถาบันการเงินแบกรับความเสี่ยงจากหนี้เสียเอาไว้มากจึงไม่สามารถให้สินเชื่อใหม่ได้เมื่อสถาบันการเงินปฏิเสธสินเชื่อภาคเอกชนจึงเข้าไม่ถึงสภาพคล่องทางการเงินและก็ไม่มีเงินลงทุนการลงทุนจึงซบเซาส่งผลให้ผลิตภาพลดลงรายได้ซึ่งเป็นผลตอบแทนจากการผลิตก็ไม่เติบเช่นกันเมื่อรายได้ซบเซาภาคเอกชนญี่ปุ่นก็จำเป็นต้องลดการออมนำเงินออมมาใช้จ่ายสุดท้ายสถานะการเงินก็ยิ่งทรุดโทรมลงไปอีก เมื่อเศรษฐกิจซบเซาเป็นเวลานานคนญี่ปุ่นก็เริ่มคุ้นชินกับสภาพนี้เพราะว่ากินระยะเวลายาวนานเหลือเกินและยังมองได้ใน อนาคตข้างหน้ารายได้จะเติบโตช้ากับราคาสินค้านำไปสู่พฤติกรรมเก็บออมและก็จำกัดการใช้จ่ายเป็นแบบนี้หมุนวนกลับมาก็กระทบกับความต้องการซื้อภายในประเทศนี่คือเศรษฐกิจ ญี่ปุ่นยุคทศวรรษที่สูญหายพื้นกันคร่าวๆแบบนี้เพื่อที่เราฟังแล้วมาเทียบต่อกับเศรษฐกิจไทยในปัจจุบันครับ ถ้าดูเศรษฐกิจไทยในปัจจุบันเนี่ย ย้อนกลับไปนะครับ หลังโควิด สิบเก้า เป็นต้นมา ทรงของเศรษฐกิจที่โตช้า และเอาเข้าจริงไทยอยู่ในอันดับท้ายๆของประเทศที่ฟื้นตัวจากโควิด ได้ช้า มองไปข้างหน้าคาดว่าเศรษฐกิจไทยจะเติบโตได้เพียง สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันยี่สิบสี่ จากที่เคยเติบโตได้ถึง ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีในช่วงปี สองพัน ถึง สองพันหก และ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบแปด เมื่อลองทาบเศรษฐกิจญี่ปุ่นในช่วงต้นของทศวรรษที่สูญหายกับเศรษฐกิจไทยในช่วงที่เกิดโควิด จะพบว่าเศรษฐกิจไทยแสดงอาการที่คล้ายกับเศรษฐกิจญี่ปุ่น ไม่ใช่คล้ายธรรมดานะครับ แต่คล้ายอย่างมากจนน่าวิตกครับ โดยผลิตภาพแรงงานของไทยหยุดเติบโตจากที่เคยเติบโตช้าอยู่แล้วเป็นทุนเดิม ส่วนสถาบันการเงินของไทยก็เผชิญกับต้นทุนเครดิตที่สูงขึ้น ส่งผลให้ไม่สามารถให้สินเชื่อใหม่ได้ ศักยภาพการเติบโตของประเทศไทยระยะยาวที่เสื่อมถอยลงและข้อจำกัดในการเข้าถึงสินเชื่อ ส่งผลต่อสถานะทางการเงินของคนไทย สถานการณ์ยิ่งรุนแรงขึ้น เมื่อมาดูฐานะทางการเงินของคนไทยในระดับย่อย พบว่าครัวเรือนไทยหารายได้ไม่พอรายจ่ายกว่า สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนไทยทั้งประเทศ และพบว่าครัวเรือนรายได้ปานกลาง เริ่มเจอปัญหารายได้ไม่พอรายจ่ายมากขึ้นจากเดิมที่ปัญหานี้กระตุกตัวส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มรายได้น้อย แต่ตอนนี้ลุกลามมาจนถึงรายได้ปานกลางนะครับ เรากำลังจับตาเศรษฐกิจของญี่ปุ่นในอดีตเปรียบเทียบกับเศรษฐกิจไทยในตอนนี้นะครับ และก็ตั้งคำถามกันว่า ประเทศไทยในตอนนี้อยู่ในช่วงทศวรรษที่สูญหายแบบที่เคยเกิดขึ้น ในเศรษฐกิจญี่ปุ่นในยุค เก้าสิบ หรือไม่ เรื่องนี้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็เรื่องนี้สำคัญมากด้วย เพราะว่าเศรษฐกิจในยุค เก้าสิบ ของญี่ปุ่นนั้นเป็นเศรษฐกิจที่โตต่ำโตช้า และอาจจะหมายถึงเศรษฐกิจไทยในตอนนี้ด้วยหรือเปล่า ทีนี้เนี่ยก็มีการประเมินไม่ว่าจะเป็นผลิตภาพการผลิตการเติบโตของเศรษฐกิจไทยที่ถดถอย ขณะเดียวกันก็มีภาคธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือว่า เอส เอ็ม อี ที่มีรายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่ายในการชำระหนี้เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง อาการเหล่านี้ทำให้ข้อสงสัยเรื่องทศวรรษที่สูญหายกำลังจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยนะครับ และถ้าตามรอยญี่ปุ่นเราอาจต้องเผชิญสถานการณ์นี้ไปอีก สามสิบ ปีนะครับ ในขณะที่เศรษฐกิจไทยอยู่ในช่วงต้นของทศวรรษที่สูญหาย เศรษฐกิจญี่ปุ่นกำลังส่งสัญญาณของโอกาสที่จะหลุดจากทศวรรษที่สูญหายที่เผชิญมากว่า สามสิบ ปี โดยในกรณีของญี่ปุ่นมีพื้นฐานที่ดี คือหนึ่งญี่ปุ่นสามารถสร้างโอกาสจากการส่งออกและการลงทุน มีการเร่งกระบวนการพัฒนาและนำเทคโนโลยีการผลิตมาเพิ่มความสามารถในการแข่งขันผ่านความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน ข้อสองก็คือญี่ปุ่นสอดประสานนโยบายการเงินและนโยบายการคลัง ในขณะที่นโยบายการคลังพยายามรักษาสมดุลระหว่างการใช้เงินงบประมาณเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและบริหารหนี้สาธารณะ นโยบายการเงินมีบทบาทสำคัญในการพยายามรักษาภาวะการเงินให้ผ่อนปรนอย่างต่อเนื่องและยาวนานพอ ซึ่งนโยบายการเงินเข้ามาช่วยดูแลสถานะทางการเงินของประชาชนในยามที่เศรษฐกิจเผชิญปัจจัยลบและความไม่แน่นอน ที่สำคัญภาวะการเงินที่ผ่อนปรนยังเป็นพื้นฐานให้ธุรกิจเข้าถึงทุนที่เป็นเงื่อนไขจำเป็นต่อการลงทุนด้วยนะครับ ประสบการณ์ของเศรษฐกิจญี่ปุ่นบอกเราว่าความร่วมมือของผู้ดำเนินนโยบายเป็นเงื่อนไขสำคัญที่ช่วยสร้างโอกาสให้ญี่ปุ่นหลุดพ้นจากทศวรรษที่สูญหาย ดังนั้นการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจที่สอดประสานกันระหว่างนโยบายการคลังกับนโยบายการเงินจึงสำคัญมากเพื่อให้เศรษฐกิจไทยไม่ติดอยู่กับภาวะโตต่ำยาวนาน สามสิบ ปี ก็ต้องดูกันต่อนะครับว่าไทยจะเอายังไงต่อ หนึ่ง ไทยจะเป็นทศวรรษที่สูญหายไหม และ สอง ไทยจะกู้จะฟื้นทศวรรษที่สูญหายออกมาได้อย่างไร ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ใช่แค่รายงานของ เอส ซี บี อี ไอ ซี ของธนาคารไทยพาณิชย์เท่านั้นนะครับ เค เค พี Research ก็เคยออกมาบอกว่าถ้าไทยไม่ปฏิรูปเชิงโครงสร้างอย่างจริงจัง การเติบโตของเศรษฐกิจไทยอาจต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ จำกันได้ใช่ไหมครับ เราเคยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังด้วยโดย เค เค พี Research ประเมินว่าศักยภาพการเติบโตของเศรษฐกิจไทยอาจจะลดลงมาที่เพียงต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ หากไม่มีการปฏิรูปเชิงโครงสร้างอย่างจริงจัง โดยปัจจัยการผลิตที่เป็นแรงฉุดสำคัญคือแรงงานที่ลดลง ซึ่งจะทำให้ศักยภาพการเติบโตลดลงประมาณ ศูนย์จุดห้า จุดต่อปี จนถึงปี สองพันสามสิบ และลดลง ศูนย์จุดแปด จุดต่อปี ในทศวรรษที่ สองพันสี่สิบ ซึ่งจะทำให้ศักยภาพ จี ดี พี ไทยเหลือต่ำเพียงราว สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยที่คงสมมติฐานให้การสะสมทุนและผลิตภาพเท่าเดิม แต่ว่าถ้าการสะสมทุนหรือผลิตภาพหดตัวลง จะทำให้ศักยภาพ จี ดี พี ไทยต่ำลงไปอีกถึง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในปลายทศวรรษหน้านะครับ โดยในระยะข้างหน้าศักยภาพของเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มจะเติบโตได้ต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ด้วย สาม เหตุผลหลักครับ คือความสามารถในการแข่งขันที่ลดลงภายใต้ภาวะการแข่งขันจากต่างประเทศที่เข้มข้นขึ้น กำลังแรงงานที่ทั้งลดลงและแก่ตัวลง และขาดการลงทุนที่ช่วยเพิ่มผลิตภาพของปัจจัยการผลิต ขณะที่นโยบายการปฏิรูปเชิงโครงสร้างที่นำไปสู่การลงทุนและการพัฒนาเทคโนโลยีจะเป็นทางออกสำคัญที่จะยกศักยภาพเศรษฐกิจไทยและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของไทยในเวทีโลก นอกจากนี้การปฏิรูปภาคการคลังและระบบภาษีก็เป็นสิ่งจำเป็นโดยเฉพาะในวันที่คนไทยกำลังแก่ตัวนะครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับ ผมเข้าใจว่าในช่วงที่ผ่านมามีสัญญาณขาดขาดหายหายนะครับ ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ ขออภัยทุกคนจริงๆ อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เราออกมาไลฟ์นอกสถานที่อยู่ระหว่างการเซตระบบ ขออภัยจริงๆนะครับ ที่ทำให้ในบางช่วงบางตอนขาดหายไป เดี๋ยวเราพยายามจะแก้ไขเพื่อให้ในช่วงสัปดาห์หน้า ซึ่งเรายังอยู่ที่นี่นะครับ ในช่วงสัปดาห์หน้าเรายังอยู่ที่นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะพยายามแก้ไขเพื่อให้สัญญาณเป็นไปอย่างราบรื่น แล้วก็ทำให้เราติดตามข่าวสารได้อย่างราบรื่นเช่นกัน เพราะฉะนั้นผมขอโอกาสนี้ในการขออภัยและขอขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ด้วยกันจนถึงนาทีนี้นะครับ เดี๋ยวพยายามจะแก้ไขสัญญาณ แล้วก็แก้ไขเรื่องต่างๆให้ดีขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้าครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.